ใช้สิทธิ์คนละครึ่งทำยังไง ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมแท็กแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆรู้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นทุกคนก็เข้าไปคลิกเลือกที่แอปเป๋าตัง หลังจากนั้นใส่รหัสพิน 6 หลัก กดเข้าไปที่ G Wallet ตามลูกศร เจอหน้าจอนี้กดคำว่าใช้สิทธิ์ตรงหัวข้อสิทธิ์คนละครึ่ง หลังจากนั้นระบบก็จะแจ้งให้เราทราบว่าสิทธิ์คนละครึ่งสามารถใช้ได้ต่อวันไม่เกิน 150 บาท เท่ากับเราสามารถซื้อในราคาเต็มได้ 300 บาท กดสแกน QR เพื่อรับสิทธิ์ หลังจากนั้นระบบโทรศัพท์จะให้เราเปิดตำแหน่งที่ตั้ง กดตกลง เอามือถือของเราไปสแกน QR code กับร้านค้า ระบบก็จะแจ้งให้เราทราบ ราคาสินค้า 200 บาท ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง เท่ากับเราจ่ายเพียง 100 บาท กดยืนยันการชำระเงิน ใส่รหัสพิน 6 หลักอีกครั้ง พอมาถึงหน้าจอนี้แสดงว่าเราได้ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว